บทที่ สี่สิบหก เลื่อนขั้นสู่สร้างหนิง เสาหลักของมนุษย์ของยูนเรนได้ปรากฏตัวแล้วและโคโนฮะก็ไม่จำเป็นต้องไล่ตามโดยธรรมชาติ หากยังคงไล่ล่าต่อไปมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะถูกทำลายโดยกองกำลังหลักมนุษย์ของคู่ต่อสู้ ท้ายที่สุดพลังของสัตว์หางไม่ต้องพูดถึงนับประสาแปดหาง จักระในร่างกายนั้นน่ากลัวมาก วูยังสังเกตเห็นจักระที่น่ากลัวที่มีอยู่ในร่างกายของคิราบีทั้งแปดหาง และจักระของงูในร่างกายของเขาถูกนำมาเปรียบเทียบกับจักระของคู่ต่อสู้ ถ้าใช่ก็เท่ากับว่าก็เหมือนช่องว่างระหว่างแม่น้ำและทะเลซาโตรุรู้สึกว่าแม้ว่าเขาจะระบายเซลล์ทั้งหมดในร่างกายของเขาออกเขาก็จะไม่มีจักระที่น่ากลัวเช่นนี้ สัตว์เก้าหางแข็งแกร่งที่สุดของสัตว์ร้ายน่ากลัวจริงๆ แม้ว่าซาโตรุจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านโคโนฮะมาสิบปีแล้ว แต่เขาไม่เคยเห็นคนเก้าหางสักคนเลย และเขาไม่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านหรือไม่ ทั่วๆไปยูกินะมองใกล้เกินไปจนพลาดทุกที ทุกคนอยู่ในจุดนั้นนินจาแพทย์รีบรักษารักษาบาดแผลและห้ามเลือด หลังจากที่ผู้คนของยุนนินจาหายตัวไปอย่างสมบูรณ์นินจาของโคโนฮะก็เริ่มลงมืออย่างรวดเร็ว ทำได้ดีมากวู ทันใดนั้นโอโรจิมารุก็เข้ามาหาวูและพูดกับเขาด้วยรอยยิ้ม ฉันไม่ได้หวังให้ทุกคนในหมู่บ้านดูถูกคุณ แม้แต่ฉายาอัจฉริยะก็ไม่คู่ควรกับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณ อย่างที่คาดไว้เขาเป็นลูกชายของเที่ยวขาวพ่อเสือไม่มีหมา สำหรับคำชมของท่านท่านโอโรจิมารุ ข้าจะรายงานการต่อสู้ครั้งนี้ตามความจริงแก่โฮคาเงะทั้งสามรุ่น โดยเฉพาะประวัติของท่านซึ่งแน่นอนว่าโดดเด่นที่สุดในการต่อสู้ครั้งนี้ คาดว่าในไม่ช้าท่านจะเป็นน้องคนสุดท้องในประวัติหมู่บ้านโคโนฮะอดทนไว้ ขอบคุณนะโอโรจิมารุซามะ ไม่เอาน่าฉันหวังดีกับนายนะ หลังจากนั้นโอโรจิมารุก็หันหลังเดินจากไปราวกับกำลังหารือถึงมาตรการรับมือครั้งต่อไปกับคนอื่นๆชังจิ้นและดูเหมือนว่าเขาจะเขียนรายงานสรุปการต่อสู้ ฉันไม่คิดว่าคุณจะแข็งแกร่งขนาดนี้ บูและช่องว่างระหว่างเรายิ่งไกลขึ้นเรื่อยๆ มาฮิโร่เดินไปหาอูหอวูและพูดด้วยสีหน้าผิดหวัง เขาและซาโตรุเป็นเพื่อนร่วมทีมแต่ตอนนี้ช่องว่างนั้นเหมือนกับผู้คนจากสองโลก ตอนนี้นินจาโคโนฮะทุกคนในที่เกิดเหตุมองซาโตรุด้วยความเคารพ อย่าทำให้ฉันเป็นเป้าหมายของคุณ มิฉะนั้นคุณจะตามไม่ทันถ้าคุณหมดแรงท้ายที่สุดฉันจะแข็งแกร่งที่สุดในอนาคต ใบหน้าของซาโตรุแสดงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์แต่คราวนี้หายากที่มาฮิโร่จะไม่ทันโกรธการตรัสรู้ ฉันอาจช่วยคุณไม่ได้ในงานในอนาคต ซาโตรุหากมีวันพรากจากกันคุณต้องดูแลตัวเองให้ดี น้ำเสียงของมาฮิโร่เศร้าเล็กน้อย เขารู้ว่าในการต่อสู้ครั้งนี้โชโชพลังอันทรงพลังเช่นนี้จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่อย่างแน่นอน และจะไม่กลายเป็นอาหารสัตว์แบบปืนใหญ่อย่างพวกมัน ฮ่าฮ่ามันเหมือนกับการบอกลาชีวิตและความตาย แต่เป็นเธออย่าได้เมื่อสงครามสิ้นสุดลงฉันเห็นชื่อคุณบนอนุสาวรีย์วีรบุรุษ เป็นไปได้อย่างไรข้าจะไม่ตายในสนามรบดังนั้นง่ายๆฉันยังไม่ได้แต่งงาน สิ่งที่มาฮิโร่ไม่ได้สังเกตก็คือนินจาโคโนฮะคนอื่นๆมองมาที่เขาด้วยความอิจฉาอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะพูดคุยกับซาโตรุอย่างมีความสุข ในไม่ช้ารายงานและผลขององค์การต่อสู้ครั้งนี้ก็ถูกส่งกลับไปยังหมู่บ้านโคโนฮะโดยโอโรจิมารุด้วยเทคนิคลับ เมื่อซันไดโฮคังเงะเปิดม้วนคัมภีร์ที่พ่นออกมาจากปากงูขาว เขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่ามีอะไรอยู่บนนั้น ลูกของเขี้ยวขาวมีเทคนิคลับในการทำลายศัตรูเกือบทั้งหมดในทันทีหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เขี้ยวขาวไม่เคยทำมาก่อน มันจะเป็นขีดจำกัดสายเลือดของเด็กคนนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นอดีตทั้งสามรุ่นของโฮคังเงะฉันจะโทรกลับหาซาโตรุอย่างแน่นอนและขอให้เขาชี้แจง แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาเหลือแล้ว การเลื่อนขั้นฮาตาเกะซาโตรุขึ้นสู่จุดสูงสุดของนินจามีคุณสมบัติในการเป็นผู้นำทีมนินจา ไม่นานโฮคาเงะทั้งสามรุ่นก็เขียนรางวัลสำหรับคำนี้เสร็จแล้วยัดใส่ปากงูขาวตัวน้อยอีกครั้ง ตอนนี้ในสงครามตราบใดที่มีพรสวรรค์ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้สงครามยังเป็นโอกาสให้นินจาพลเรือนเข้าสู่ระดับสูงอีกด้วย แต่หมู่บ้านยุนเฮรินเคยส่งอสูรหางออกไปด้วยเหรอ ถ้ามองแบบนี้บางทีมินาโตะน่าจะไปที่สนามรบกับดินแดนแห่งสายฟ้า วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการจัดการกับสัตว์ร้ายหางของศัตรูคือส่งสัตว์ร้ายหางอยู่ข้างคุณสัตว์ร้ายแต่ถ้าเสาเก้าหางมนุษย์ของโคโนฮะถูกปล่อยให้ออกจากหมู่บ้านนับประสาคนอื่นนามิคาเซมินาโตะคนเดียวจะไม่ปล่อยให้มัน แต่ตอนนี้ไม่มีใครในหมู่บ้านโคโนฮะมีความสามารถในการเผชิญหน้ากับสัตว์หางแบบตัวต่อตัวแม้แต่โฮคาเงะทั้งสามรุ่นของเขาก็ไม่สามารถทำได้และสามารถใช้เทคนิคการผนึกเพื่อผนึกคู่ต่อสู้เท่านั้น อย่างไรก็ตามเทคนิคการปิดผนึกที่สามารถปิดผนึกสัตว์หางมักจะต้องจ่ายราคามหาศาล ฉันหวังว่าหมู่บ้านยุนนินจะไม่ไปไกลเกินไป หากหมู่บ้านยุนนินนำสัตว์หางเข้าไปในสนามรบขนาดใหญ่จริงๆโฮคาเงะทั้งสามรุ่นจะส่งพลังการต่อสู้สูงสุดของโคโนฮะไปจับสัตว์หางของคู่ต่อสู้อย่างแน่นอน ไม่นานหลังจากนั้นโอโรจิมารุก็ได้รับคำตอบจากโฮคาเงะทั้งสามรุ่นหลังจากมองดูก็แสดงสีหน้าตามที่คาดไว้ ฮาตาเกะซาโตรุตอนนี้ฉันจะเลื่อนคุณขึ้นเป็นยอดนินจาและให้คุณสมบัติในการเป็นผู้นำทีมฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้โฮคาเงะทั้งสามรุ่นผิดหวัง โอโรจิมารุประกาศโดยตรงถึงการเลื่อนตำแหน่งที่ผิดปกติของฮาตาเกะซาโตรุต่อหน้าของทุกคนแต่ไม่มีนินจาโคโนฮะคนไหนไม่พอใจท้ายที่สุดความแข็งแกร่งของซาโตรุที่แสดงให้เห็นในตอนนี้ก็ทำให้พวกเขาเชื่อได้อย่างสมบูรณ์ ขอบคุณท่านโอโรจิมารุฉันจะไม่ทำให้ท่านโฮคาเงะผิดหวังอย่างแน่นอน ในเวลานี้สีหน้าของฮาตาเกะซาโตรุยังคงจริงจังมาก และเขาไม่สามารถละทิ้งความเคารพในตัวเขาได้มากเท่านี้ในขณะนี้ซาโตรุอาจเข้าใจความรู้สึกของพ่อของเขาบ้าง ให้ทุกคนในหมู่บ้านที่เคารพคุณรู้สึกผิดหวังในตัวคุณความรู้สึกนั้นจะสูญเสียและสิ้นหวังเพียงใดและผู้ที่ไม่เคยสัมผัสความรู้สึกนี้อาจจะไม่มีวันรู้ หลังจากพักครึ่งชั่วโมงเราก็ออกเดินทางกันต่อเราจะไปประจำการที่ชายแดนประเทศซุปฮาตา เกะซาโตรุมานี่สิฉันจะมอบหมายงานให้คุณ โอโรจิมารุเหลือบมองฮาตาเกะซาโตรุแล้วพูด ท่านโอโรจิมารุภารกิจคืออะไร ซาโตรุถามโอโรจิมารุในเต็นท์ชั่วคราว ฉันต้องการให้คุณนำทีมนินจาเพื่อโจมตีด้านหลังของกองทัพนินจาเมฆโดยตรงถ้าเป็นไปได้ให้ตัดเสบียงด้านหลังออกในกรณีนี้เราชนะสงครามครั้งนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง แน่นอนว่าคุณยังมีการปฏิเสธหากถูกพบก็มีแนวโน้มว่าจะถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายและณเวลานั้นคุณอาจไม่มีโอกาสหนีเลยด้วยซ้ำคุณต้องคิดดู น่าสนใจกว่า ฉันไม่ได้เห็นคุณผิด เมื่อได้ยินคำพูดของ ดับเบิลยู โอโรจิมารุก็รู้ว่า ดับเบิลยู ได้เข้าควบคุมงานนี้แล้วแม้ว่าคำพูดของ ดับเบิลยู จะค่อนข้างดุร้ายแต่ก็ไม่ได้รังเกียจโอโรจิมารุ บทที่ สี่สิบเจ็ด ภารกิจจู่โจม เนื่องจากเป็นภารกิจเชิงลึกคราวนี้ทีมของ ดับเบิลยู จึงไม่สามารถมีคนจำนวนมากเกินไปหลังจากการเลือกของ ดับเบิลยู ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจพาคนสี่คนคนหนึ่งมาจากตระกูลไฮยูก้าและอีกสามคนอยู่ในครอบครัวที่แตกแยกทีมหมูกวางผีเสื้อ ระดับภารกิจในครั้งนี้จัดเป็นระดับ S โดยตรงและนี่เป็นภารกิจระดับ S แรกที่ซาโตรุทำ เราต้องแอบเข้าไปในมูนคันทรีอย่างลับๆและไปถึงพรมแดนระหว่างมูนคันทรีและทันเดอร์คันทรีโดยเร็วที่สุดตัดเส้นทางอาหารของพวกเขาให้หมดและปล่อยให้นินจาแถวหน้าสูญเสียเสบียงด้านหลัง หลังจากรวบรวมสมาชิกของทีมด้วยกันซาโตรุอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับเนื้อหาของภารกิจ ดังนั้นอิกิฮูวองะคุณมีบทบาทสำคัญในภารกิจนี้เราต้องการสายตาของคุณและจับตาดูสถานการณ์รอบตัวคุณ ซาโตรุพูดกับคนในตระกูลฮิวงะด้วยใบหน้าที่จริงจังเทรุยังเป็นคู่ต่อสู้ของซาโตรุแพ้ตอนสอบจูนิน เข้าใจแล้วฮิว งาอิกิพยักหน้าด้วยท่าทางจริงจัง ตอนนี้เขาไม่มีความปรารถนาที่จะเปรียบเทียบกับฮาตาเกะ ซาโตรุแม้ว่าเขาจะแก่กว่าซาโตรุสองสามปี แต่ความแข็งแกร่งของเขาอาจเท่าเดิมเสมอ จะไม่มีวันเหนือกว่าเขา แม้ว่าซาโตรุจะมีหกตาแต่เขาสามารถทำได้เกือบเท่าที่เบยันสามารถทำได้แต่เมื่อเขาไปถึงด้านหลังของศัตรูย่อมมีสถานการณ์ที่แตกแยกออกไป เอียงเว่ยนารา โทไคยามานากะ ไทโซอากิดะพร้อมไหม พร้อมแล้วกัปตันฮากิ โอเคไปกันเถอะ เนื่องจากตอนนี้กลายเป็นทีมจู่โจมจึงเป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติ ย้ายด้วยกองทัพขนาดใหญ่พวกเขามี เพื่อเคลื่อนที่เร็วขึ้น หลังจากบอกลาเพื่อนๆของพวกเขาแล้วทั้งห้าก็วิ่งออกไปด้วยความเร็วสูงสุด อาจารย์โอโรจิมารุมันยากเกินไปไหมสำหรับเขาที่จะมอบหมายงานประเภทนี้ให้จูนิน ทางิ ในค่ายที่กลุ่มโคโนฮาจัดไว้ชั่วคราว สมาชิกคนหนึ่งพูดกับโอโรจิมารุ อย่าดูถูกเด็กคนนั้นคิดว่าตัวเองจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาหรือ เมื่อได้ยินคำถามเชิงโวหารของโอโรจิมารุ โจนินก็สำลักครู่หนึ่งเมื่อนึกถึงบันทึกและพลังทำลายล้างที่ฮาตาเกะ ซาโตรุเพิ่งกอดจูนินก็รู้ว่าเขาทำได้ ทำได้แค่ตอนนี้และไม่รู้ว่าเขาจะสามารถทำสิ่งนั้นได้ในอนาคตหรือไม่ ดังนั้นงานประเภทนี้จึงเหมาะสมที่สุดสำหรับเขา เดิมทีโอโรจิมารุต้องการนำคนบางคนมาทำภารกิจนี้ด้วยตนเอง แต่ถ้าเขาทำภารกิจนี้สำเร็จหน่วยของพวกเขาจะต้องได้รับเลือกใหม่ คนที่เป็นผู้นำทีมแต่นายพลชังนิงไม่สามารถรับตำแหน่งนี้ได้เลยโชคดีที่การปรากฏตัวของซาโตรุช่วยให้โอโรจิมารุแก้ปัญหาในส่วนนี้ แต่ถ้าหากเขาล้มเหลวล่ะ ถ้าเขาล้มเหลวเขาจะถูกตำหนิเพราะไม่มีเรี่ยวแรงเท่านั้น ในตอนนั้นฉันจะตามหลังศัตรูเป็นการส่วนตัว แต่ซาโตรุเป็นบุตรของลอร์ดเขี้ยวขาว ซึ่งปัจจุบันคือลอร์ดเขี้ยวขาวจากไปแล้วเราไม่สามารถปล่อยให้ลูกของเขาไปทำภารกิจที่อันตรายได้ อย่างน้อยตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลา ลูกชายของฮีโร่ไม่ใช่ฮีโร่เสมอไปหรอกหรือ ถ้ามันล้มเหลวจริงๆแล้วนี่คือเขาของพวกเขาพรหมลิขิตอย่าพูดอะไรอีกเลยถ้าเจ้าพูดเรื่องไร้สาระที่นี่อีกก็ไปกับพวกเขาได้ ใช่ท่านโอโรจิมารุ ได้ยินว่าโอโรจิมารุพูดอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็ได้แต่แก่ขึ้นเท่านั้น เขาหุบปากตรงไปตรงมาเมื่อเทียบกับภารกิจที่อันตรายกว่าหลังแนวศัตรูแล้วเขายังรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าที่จะสู้กับยุนเรนที่ด้านหน้า อูเจ้าต้องกลับมาอย่างปลอดภัย นากาจิมะและคนอื่นๆก็สวดภาวนาถึงอูในใจเช่นกันเมื่ออูกำลังจะทำภารกิจนี้พวกเขาช่วยอะไรไม่ได้เลย พื้นที่แผ่นดินของทังซิกุโอมีขนาดไม่ใหญ่มากในเวลาไม่ถึงวัน ดับเบิลยู และคนอื่นๆก็มาถึงพรมแดนระหว่างทังซิกุโอและยูซิกุโอแล้ว ในสายตาของ ดับเบิลยู เขาสามารถเห็นยุนเรนจำนวนมากปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา ถือคบเพลิงและจ้องมองไปที่เขตแดนของทังซิกุโออย่างระมัดระวัง ข้างหน้ามีนินจาหยุนจำนวนมากหากเราผ่านจากที่นี่เรามักจะถูกห้อมล้อมด้วยนินจาหยุนฮิว งาอิกิกล่าวและในดวงตาที่ว่างเปล่าของเขาเขาเห็นการสอบสวนมากกว่า ห้าร้อย ครั้งการไหลของตรัสนี่คือกองกำลังขนาดใหญ่ของยุนเฮริน หลังจากนั้นทุกคนก็หันความสนใจไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เพื่อรอคำสั่งต่อไปของ ดับเบิลยู หาที่ที่ กองทหารของยุนเรนอ่อนแอแล้วเดินไปรอบๆถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆคุณสามารถหาที่ที่มีคนไม่กี่คนและบังคับให้จู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวทางด้านขวามือที่ซึ่งยุนนินจามีกองทหารน้อยที่สุดมันเป็นทางเลือกที่ดีที่จะจู่โจมจากที่นั่นเอาละทำตัวดีๆและพยายามไม่ให้คู่ต่อสู้ค้นพบใช่ในทิศทางที่งูและทีมของเขาต้องการโจมตีมีนินจาหยุนเพียงโหลเดียวที่นั่นแม้ว่าทีมของฝ่ายตรงข้ามจะมีมากกว่าสองเท่าใหญ่เท่าพวกเขาแต่ก็ยังคุ้มค่าที่จะลองทั้งห้าคนค่อยๆคลานไปในทิศทางของพวกเขาแต่สิ่งต่างๆมักจะไม่เป็นไปตามที่คาดไว้และพวกเขาก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีท้ายที่สุดในบรรดาหยุนเหรินนั้นมีสร้างเหรินเพียงคนเดียวและจิตสำนึกของชางเหรินก็แข็งแกร่งกว่าของจงเหรินใคร ยุนเรนตะโกนและยุนเรนที่เหลือก็ตื่นตัวในทันที มันถูกค้นพบแล้วไปกันเถอะฉันจะมาที่ด้านหลังของวัง ทุกคนเปิดเผยร่างของพวกเขาโดยตรงเนื่องจากพวกเขาถูกค้นพบพวกเขาจึงทำได้เพียงบังคับฝ่าฟันเท่านั้น สาปแช่งคาง ในทันทีลูกบอลแสงสีฟ้าขนาดเล็กหลายลูกปรากฏขึ้นรอบๆนินจาหยุนและจากนั้นครู่หนึ่งนินจาหยุนก็หายไปทั้งหมดรวมทั้งชื่อคือความอดทน อย่างไรก็ตามเสียงตะโกนดังจากยุนนินจาจูนินเพิ่งได้รับความสนใจจากทีมอื่นฮาตาเกะซาโตรุสังเกตว่ามีทีมนินจาไม่กี่ทีมที่วิ่งเร็วในทิศทางของพวกเขา โดยธรรมชาติแล้วทั้งห้าคนไม่กล้าที่จะชะลอความเร็วหากพวกเขาถูกห้อมล้อมด้วยกันและกันก็อาจกล่าวได้ว่าตายแล้ว วิ่ง ซาโตรุพูดอีกครั้งพวกเขาแก้ปัญหาทีมนินจาได้ในพริบตาดังนั้นฝีเท้าของพวกเขาจึงไม่ล่าช้าเลยหากพวกเขารักษาความเร็วไว้ได้ก็สามารถหลบหนีจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยจริงๆแต่ในวินาทีต่อมาใบหน้าของซาโตรุกลับดูน่าเกลียดอีกครั้งเพราะเขาพบว่ามีทีมนินจาอยู่ข้างหน้าพวกเขา ไม่มีคนอยู่ข้างหน้าเรา ในเวลานี้อิกกิฮิวงะก็พบและพูดเช่นกัน บทที่ สี่สิบแปด การต่อสู้ของคนคนหนึ่ง ฉันควรทำอย่างไรกับตันฮางิคุณต้องการต่อสู้กับพวกเขาไหม จิวเตาไทซันถามฮางิหอวูตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้ทุกเมื่อ ไม่คุณวิ่งไปข้างหน้าแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นหน้าที่ของฉัน หลังจากนั้นซาโตรุก็เร่งความเร็วขึ้นพวกเขาไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่าซาโตรุเคลื่อนไหวอย่างไรและดวงตาสีขาวของอิกกี้ฮายุก้าก็หายไปแล้วชาคราผู้พบ ดับเบิลยู ได้ปรากฏตัวแล้วในกลุ่มของยุงนินจาที่อยู่ข้างหน้าพวกเขา คุณมาที่นี่ได้อย่างไร ทีมยุนเรนพบร่างของ ดับเบิลยู ที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นและถามทันที เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง เพียงแค่ใช้เทคนิคทางกายภาพซาโตรุก็กำจัดคนเหล่านี้ออกไปมากกว่าครึ่งในทันที การใช้อนุพันธ์ของคาง การเคลื่อนย้ายทางไกลและการเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง ร่างของซาโตรุดูเหมือนจะเป็นผีโดยทั่วไปแล้วชีวิตของยุนนินจา ไม่ความเร็วเร็วเกินไปเราควบคุมเขาไม่ได้เลย ยุนเฮรินจูนินกล่าวพวกเขาเห็นเพียงแสงสีเงินแอวบวับท่ามกลางฝูงชน การใช้ถูตุนไม่ว่าคุณจะพบพื้นไม่เรียบเร็วแค่ไหนก็ไม่มีทางเคลื่อนที่ได้เร็วเช่นนี้ ถูตุ้นอยแยกแผ่นดินออกแล้วหันฝ่ามือของคุณ ฉันเห็นยุนเฮรินตบฝ่ามือลงบนพื้นและทันใดนั้นพื้นดินทั้งหมดเริ่มเปลี่ยนไปรอยร้าวเริ่มปรากฏขึ้นและพื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มไม่ปกติในทันที จิ หลังจากนั้นร่างของงูก็หยุดลงเช่นกัน ที่นั่นเมื่อโจมตีด้วยกันไม่สามารถให้โอกาสเขาแบ็คแฮนด์ได้อีก คุณจำกัดพื้นได้แต่จำกัดท้องฟ้าได้ไหม ทันใดนั้นร่างของ ดับเบิลยู ก็บินขึ้นไปในอากาศโดยตรง อะไรนะผู้ชายคนนี้ยังบินได้อยู่เหรอ อีวานินหลายคนมองฉากนี้อย่างไม่เชื่อสายตา มีนินจาไม่กี่คนที่สามารถบินได้ในโลกนินจา แต่เท่าที่พวกเขารู้ซึจิคาเงะมีเพียงสามชั่วอายุคนเท่านั้น คนของเรากำลังมาฉันจะไม่เล่นกับคุณ ซาโตรุสังเกตเห็นว่าอิกิฮูวองนะและคนอื่นๆกำลังใกล้เข้ามาดังนั้นเขาจึงต้องการจัดการกับหยุนเรินเรินก่อนที่อิกิและคนอื่นๆจะมาถึง สาบแช่งชางใช้พลังสูงสุด ฉันเห็นหอวูบนท้องฟ้าจับมือทั้งสองข้างและหยุนเหรินหลายคนที่อยู่บนพื้นก็รู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดที่น่าสะพรึงกลัวดึงร่างกายของพวกเขาราวกับว่าร่างกายของพวกเขาถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆไม่อยาก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของพวกเขาแต่พวกเขาก็สามารถเห็นร่างของเพื่อนๆบิดเบี้ยวอย่างผิดปกติราวกับว่าพวกเขากำลังจะถูกบิดออกในวินาทีถัดมา เสียงร้องของพวกเขาอยู่ได้ไม่นานทันใดนั้นทุกคนถูกกลืนกินมีเพียงรูครึ่งวงกลมปรากฏขึ้นบนพื้น ในเวลานี้หน้าของ ดับเบิลยู ก็แสดงท่าทางเหนื่อยๆเล็กน้อยนี่ควรเป็นวันที่เขามาที่โลกนี้และปล่อยคางบ่อยที่สุดและเป็นวันที่มีพลังมหาศาล หลังจากนั้นไม่นานฮายุก้าอิกกี้และคนอื่นๆก็มาถึงพวกเขาเห็นเพียงมุมมองด้านหลังที่ซาโตรุทิ้งไว้เท่านั้นและมีหลุมขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่เกิดเหตุและพวกเขาก็ตกตะลึงอย่างมาก ยกเว้นฮิวนาอิกกี้อีกสามคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ อย่างไรก็ตามจากร่องรอยในที่เกิดเหตุสามารถเห็นได้ว่ามีการสู้รบที่ดุเดือดมากในตอนนี้ เอาละไปกันต่อเถิดแล้วค่อยหาที่พักผ่อน หลายคนอาจได้ยินร่องรอยของความเหนื่อยล้าในน้ำเสียงของ ดับเบิลยู วันนี้คนเดียว ดับเบิลยู ได้แก้ไขมากกว่าหนึ่งร้อยยุนเรนแล้ว ครับกัปตันฮาตาเกะ การสอบสวนครั้งใหญ่ครั้งต่อไปขึ้นอยู่กับคุณแล้วอิกิ ใช่ ซาโตรุต้องการพักผ่อนสักครู่เพื่อให้หายดี สาเหตุที่อิกิและคนอื่นๆไม่เคลื่อนไหวในตอนนี้เป็นเพราะไม่มีเวลาเลยถ้าบางคนเคลื่อนไหวพวกเขาจะถูกอีกฝ่ายห้ามแน่นอน หลังจากขับรถด้วยความเร็วเต็มที่ประมาณสามชั่วโมงในที่สุดทุกคนก็ค้นพบถ้ำที่ซ่อนอยู่ซึ่งได้รับการซ่อมแซมที่นี่ เวลานี้จิตใจของทุกคนผ่อนคลายลงเล็กน้อย วันนี้อันตรายจริงๆเราเกือบไปแล้วทิว เต้าไทพูดด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสาทันทีที่เขาพักผ่อนเขาก็หยิบมันฝรั่งทอดถุงหนึ่งออกมากินแน่นอนว่าไม่ต้องสงสัยเลยมันได้รับค่าปรับประเพณีอาหารโปรดของครอบครัวทิวดาว ใช่ถ้าไม่ใช่เพราะว่ากัปตันฮาตาเกะแสดงความแข็งแกร่งขนาดนั้นเราอาจจะข้ามพรมแดนไม่ได้ด้วยซ้ำยามา นากะโทไคยังย้ำ วันนี้ยากสำหรับนายจริงๆกัปตันฮาตาเกะหลังจากสงครามจบลงเราต้องดื่มอะไรดีๆด้วยกันเพราะตอนนี้เราเป็นเพื่อนกับชีวิตและความตายแล้ว เอียนเว่ยนาราก็พูดเช่นเดียวกัน โอเคตราบเท่าที่คุณสามารถกลับไปที่หมู่บ้านได้ฉันจะปฏิบัติต่อคุณกับแขกได้โปรดมีความสุขด้วยกัน แม้ว่าฮาตาเกะซาโตรุจะอายุน้อยกว่าพวกเขาแต่พวกเขาไม่ได้ปฏิบัติกับซาโตรุเหมือนเป็นเด็กอย่างไรก็ตามในปัจจุบันซาโตรุคือความแข็งแกร่งอาจแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสในตระกูลของพวกเขาแล้ว พักผ่อนให้เพียงพอก่อนแล้วรอจนรุ่งสางในวันพรุ่งนี้วันนี้ พบกับการลอบโจมตีของยุนเฮรินก่อนแล้วจึงดำเนินภารกิจจู่โจมและร่างกายของทุกคนก็หมดแรงแล้ว ไม่นานนักหลายคนจะได้ยินเสียงหายใจที่สม่ำเสมอ และพบว่าเสียงหายใจนี้มาจากร่างกายของ ดับเบิลยู ให้เขาพักผ่อนเถอะวันนี้เขาเหนื่อยเกินไปแล้ว อิกกิฮิวงาพูดเบาๆ พวกเจ้าทั้งสามควรพักผ่อนเสียก่อน คืนนี้ข้าจะไปปฏิบัติหน้าที่ ตกลง ทั้งสามคนไม่หลบตาเมื่อเทียบกับพวกเขาแล้วดวงตาสีขาวของตระกูลฮายุก้านั้นเหมาะกับสิ่งต่างๆมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดชอบดูกลางคืน การนอนหลับนี้ ดับเบิลยู นอนหลับโดยตรงจนถึงรุ่งเช้าและเมื่อเขาตื่น ดับเบิลยู ก็ยืดออกและครางอย่างสบายๆสภาพจิตใจของทั้งคนแตกต่างจากเมื่อวานมาก กัปตันฮาตาเกะตื่นอยู่หรือเปล่า สถานการณ์ข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ซาโตรุถามฮิวงาอิกิ ข้างนอกมีหยุนเฮรินเยอะมากแต่พวกมันกำลังตามมาหาร่องรอยของเรา แต่ตอนนี้เราซ่อนตัวอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้ว และพวกมันยังไม่ถูกค้นพบโดยพวกเขา อัญประกาศคู่จุดอัญประกาศคู่ เอาล่ะ ดวงตาสีขาวของฮายุก้าอิกกี้เปรี้ยวไปนิดแล้วและตอนนี้ที่ซาโตรุสามารถลุกขึ้นและแทนที่เขาได้มันทำให้เขาสบายใจขึ้นมากจริงๆมีทีมสี่คนอยู่ข้างหน้าขวาทีมสี่คนอยู่ข้างหน้าซ้ายและทีมสี่คนอยู่ด้านหลังดูเหมือนว่าหยุนเฮรินกำลังพยายามหาเราในครั้ง นี้ตอนนี้คุณมากินโยนินทั้งสามนี้กันเถอะ ผ่านทั้งหกตาวูได้สังเกตทุกสิ่งรอบตัวเขาอย่างชัดเจนแล้วเว้นแต่พวกเขาจะจากไปในตอนนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะอยู่รอด มิฉะนั้นพวกเขาจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเพราะซาโตรุไม่ได้ตั้งใจปล่อยพวกเขาไป บทที่ สี่สิบเก้า สงครามโหดเหี้ยมและผู้คนก็มีความรู้สึก ประมาณสามชั่วโมงต่อมาทุกคนค่อยๆตื่นขึ้นทีละคนแม้ว่าอิกกี้ฮายุก้าจะหลับไปเพียงสามชั่วโมงเท่านั้นแต่ในสนามรบมันก็เพียงพอแล้วที่จะนอนหลับอย่างสงบสุขเป็นเวลาสามชั่วโมง ขณะนี้เราถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มนินจาสามกลุ่มและสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือลบกลุ่มนินจาทั้งสามนี้ออกทีละกลุ่ม ซาโตรุวาดแผนที่ง่ายๆบนพื้นแล้วจึงนำกลุ่มนินจาอีกสามกลุ่มออกไปสถานที่ตั้งคือทำเครื่องหมายทั้งหมด ทีมที่อยู่เบื้องหลังเราควรได้รับการจัดการก่อนด้วยวิธีนี้เราจะไม่ต้องกังวล นาราโยชิเอะกล่าว ใช่แล้วเหมือนกับที่ฉันคิดไว้เลยดังนั้นทีมนินจาที่อยู่ด้านหลังจะถูกส่งต่อให้พวกคุณทั้งสี่คนเพื่อแก้ปัญหามีปัญหาอะไรไหม ทีมสี่คนไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เราไม่มีปัญหา ความแข็งแกร่งของฮายุก้าอิกกี้นั้นเหนือกว่าชุนนินทั่วไปและเป็นเพียงเส้นบางๆจากระดับโจนินไม่ต้องพูดถึงทีมสามคนของซูลูดี้หากทั้งสามร่วมมือกันสามารถใช้พลังอันยิ่งใหญ่ เราไม่มีปัญหาแล้วคุณและกัปตันฮาตาเกะคุณไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้าสองนินจาเพียงลำพังใช่ไหม นาราเซนเว่ยคิดอะไรบางอย่างและพูด ถูกต้องแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่หลังแนวของศัตรูเราไม่ใช่แค่ปลาที่ต้องถูกฆ่าและเราควรจะปล่อยให้พวกมันมีความทรงจำเพิ่มขึ้นอีกหน่อย แต่นี่ไม่อันตรายเกินไปสำหรับความปลอดภัยของคุณกัปตันฮางิเหรอ ยามานา กัดทองไคกล่าวทันทีเขาไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้เขารู้สึกว่าจะปลอดภัยกว่าหากพวกเขาทั้งห้าคนแสดงร่วมกัน ไม่หรอกถ้าฉันลงมือเองฉันก็จะไม่เป็นอะไร เราเชื่อในความแข็งแกร่งของคุณแต่คุณต้องใส่ใจกับความปลอดภัยท้ายที่สุดถ้าไม่มีคุณเราก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ ต่อมาฉันเห็นใบหน้าของอิกกิฮิวงาพูดอย่างจริงจัง อย่ากังวลฉันไม่ตายฉันแข็งแกร่งมาก อูยกผ้าปิดตาขึ้นเผยให้เห็นรูม่านตาที่ไม่เคยเรืองแสงมาก่อนและการแสดงออกอย่างมั่นใจก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขายิ้ม เลิกกันเถอะหลังจากที่เราจัดการกันเองแล้วเราจะพบกันใหม่ที่นี่ ใช่ ฉันเห็นเงาสีดำสีดวงหายไปโดยตรงจากอู ในที่สุดฉันก็สามารถมีช่วงเวลาที่ดีกับคนเหล่านั้นได้ ตอนนี้ตัวตนของนักล่าและเหยื่อได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การใช้ teleport ดับเบิลยู มาถึงตำแหน่งของทีมยุนนินจาอย่างรวดเร็วในเวลานี้ทีมยุนนินกำลังพักผ่อนและไม่ได้ตระหนักถึงการมาถึงของ ดับเบิลยู ตอนนี้ทีมนินจาหยุนกำลังพักผ่อนค้นหาร่องรอยของพวกเขาทั้งคืนและตอนนี้พวกเขาเหนื่อยเล็กน้อยทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเราถึงถูกขอให้ทำภารกิจแบบนี้ที่ด้านหลังเราควรไปต่อสู้เพื่อฆ่าศัตรู ลูกน้องของยุนเรนบ่นเสียงดังและความคิดในใจของเขาตอนนี้อาจเป็นการหาประโยชน์ทางทหารยกขึ้น จงพอใจอย่างน้อยเราก็โชคดีกว่าทหารในแนวหน้าหากไม่มีพวกเขาเราก็มักจะกังวลในชีวิตเราสามารถพักผ่อนที่นี่อย่างสงบสุขและเราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้แล้วจูนิน อีกคนกล่าวจูนินนี้ดูเป็นผู้ใหญ่และมั่นคงมากขึ้น พิจารณาจากอายุของเขาเขาควรจะเป็นคนที่รอดชีวิตจากสงครามนินจาครั้งที่สองอ สำหรับคนอย่างพวกเขาสิ่งที่พวกเขาคิดในสนามรบไม่ใช่วิธีการสร้างบุญแต่เป็นวิธีการเอาตัวรอดในสนามรบ คัดนี่เป็นเพียงคำพูดของคนขี้ขลาด ยุนเฮรินกล่าวด้วยความรังเกียจ และจูนินก็ไม่ได้พูดเล่นๆเกี่ยวกับอะไรแต่เอาภาพจากชุดนินจาออกมาดูเหมือนภาพครอบครัวสามคนคนในรูปรวมเขาและผู้หญิงที่ดูสง่างามด้วยนอกจากนี้ยังมีสาวน้อยที่ดูแปลกตา เมื่อเขาเห็นภาพนี้ใบหน้าของเขาก็แสดงออกถึงความสุขในทันที แม้ว่าฉันจะอยากให้คุณกลับบ้านด้วยแต่โชคร้ายที่นี่คือสงคราม วูก็เห็นเนื้อหาในภาพเช่นกันแต่เขาไม่มีทางเลือกความเมตตาต่อศัตรูนั้นโหดร้ายต่อตัวเองและแม้ว่าหอวูจะถูกปล่อยตัวเขาจะไม่กลับไปที่หมู่บ้านแต่จะเข้าร่วมการต่อสู้ต่อไป ท้ายที่สุดทุกหมู่บ้านจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงสำหรับผู้ที่หลบหนีจากการสู้รบรวมถึงหมู่บ้านโคโนฮะของพวกเขาคนที่หลบหนีจากการสู้รบมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นคนเสียเปล่าหากถูกจับได้ สาปแช่งคาง ลูกบอลแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นทันทีตรงกลางของยุนนินจาด้านล่างและการดูดที่น่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดทันทีและไม่มีทีมยุนนินจาทั้งสี่คนตอบสนอง ยุนเรนและไอเกียเรนทั้งสองไม่มีโอกาสแม้แต่จะต่อสู้ดังนั้นพวกเขาจึงถูกกลืนโดยตรงยุนเรนแชงเกรนยังสังเกตเห็นเมื่อคางถูกปล่อยออกมาแต่การเคลื่อนไหวของเขาจะเทียบได้กับคางได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะมีปฏิกิริยาตอบสนองแล้วแต่น่าเสียดายที่เขาก้าวช้าไปครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาหายไปในทันทีและใบหน้าที่เหลือของเขายังคงแสดงสีหน้าตกใจและเขาไม่สามารถตายได้อีกต่อไป เฉพาะชุนนิงเท่านั้นที่อยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นแต่เขาเพิ่งหักแขนแน่นอนว่านี่อาจเป็นผลมาจากความเมตตาของซาโตรุ ซาโตรุตกลงมาจากต้นไม้ตรงหน้าเขา จูนิงถือคุไนด้วยแขนที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียวและมองดู ดับเบิลยู ด้วยสีหน้าระแวดระวังแม้ว่าใบหน้าของเขาจะซีดเพราะความเจ็บปวดที่แขนขวาของเขาและเขาก็เหงื่อออกมากแต่เขาก็รู้ด้วยว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาโวยวาย เขาต้องหาทางส่งพลุออกไปเพื่อให้คนอื่นๆในทีมสังเกตเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันเห็นรูปที่คุณเพิ่งถ่ายออกมา จู่ๆก็พูดขึ้นและประโยคนี้ทำให้อีกฝ่ายแสดงสีหน้าโดยตรงครู่หนึ่งแล้วความโกรธก็ปรากฏขึ้น พวกนายต้องการทำอะไร ไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ดำเนินการกับครอบครัวของคุณสถานการณ์ปัจจุบันของคุณไม่เหมาะกับการต่อสู้อีกต่อไปยุนเรนควรปล่อยให้คุณกลับไปที่หมู่บ้าน คุณใช่ไหม ยุนเฮรินและดวงตาของทุกคนเบิกกว้างด้วยความตกใจ คุณไม่คิดว่าคุณโชคดีจริงดีจริงและนั่นคือเหตุผลที่คุณรอดชีวิตมาได้ คุณไม่ควรจะมีความคิดที่ไร้เดียงสาเช่นนี้ เมื่อได้ยินหอวูพูดเช่นนี้เขาก็เข้าใจดีว่าเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณมาก แต่ถ้ายุนเฮรินไม่ปล่อยให้คุณกลับไปที่หมู่บ้าน ฉันหวังว่าครั้งต่อไปที่คุณพบนินจาโคโนฮะของเราในสนามรบ คุณจะเมตตาเหมือนที่ฉันทำกับคุณ สงครามโหดเหี้ยมแต่ผู้คนมีความรู้สึก ฮาตาเกะซาโตรุไม่เพียงแต่สืบทอดความสามารถของโกโจโกเท่านั้นแต่ยังสืบทอดส่วนหนึ่งของตัวละครโกโจโกด้วยคุณต้องรู้ว่าโกโจโกไม่ใช่คนที่มีบุคลิกดีมากถ้าเขาอยู่ที่นี่ชื่อยุนเรนจะถูกกำจัดออกไปอย่างแน่นอน แต่ที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขาคือฮาตาเกะซาโตรุแม้ว่าตัวละครของเขาจะคล้ายกับโกโจซาโตรุบางส่วนแต่เขาก็มีบุคลิกและอารมณ์ของตัวเองเช่นกันและเขาจะทำสิ่งต่างๆตามความต้องการของเขาเอง บทที่ ห้าสิบ สถานการณ์เลวร้าย ฉันจะทำ ยุนเรนชุนนินพยักหน้าอย่างจริงจัง แต่ตอนนี้เจ้าควรนอนพักเสียหน่อย หลังจากพูดเช่นนั้นนิ้วของงูก็แตะหน้าผากของอีกฝ่ายเบาๆและยุนเฮรินกลอกตาและเป็นลม แต่ถ้าปล่อยไว้ตอนนี้เธอก็ควรตายเหมือนกัน ซาโตรุสังเกตเห็นแขนขวาของคู่ต่อสู้ที่ยังคงมีเลือดออก อืมฉันไม่น่าตายตอนนี้เลย เมื่อมองดูผลงานชิ้นเอกของเขาหอวูก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ แม้ว่าเขาจะไม่ได้หยุดเลือดไหลออกจากแขนของคู่ต่อสู้อย่างสมบูรณ์ แต่มันก็ทำให้เลือดไหลเวียนช้าลง ถ้าเขาตายฉันก็ได้แต่ตำหนิเขาสำหรับชีวิตที่เลวร้ายของเขา ฉันหวังว่าเขาจะตื่นก่อนที่เขาจะตาย และสามารถช่วยตัวเองในยามฉุกเฉินง่ายๆได้ โอเคได้เวลาไปทีมอื่นแล้ว แววตาของอูหันไปทางอีกทีมแม้ว่ามันจะค่อนข้างไกลจากตำแหน่งปัจจุบันของเขา ต่อหน้าซิกไอระยะทางระดับนี้ก็ไร้ประโยชน์โดยทั่วไปแล้ว ก่อนจากไปซาโตรุก็ทำลายเปลวเพลิงของเขาด้วย ไม่เช่นนั้นถ้าเขาตื่นเช้าเกินไปและยิงพลุไฟ สิ่งต่างๆจะเลวร้ายสำหรับพวกเขา ไม่มีอุบัติเหตุใดๆเมื่อต้องรับมือกับทีมอื่นสำหรับซาโตรุตราบใดที่เขาไม่ได้ถูกโจมตีโดยโจนินเขาไม่ควรมีปัญหาใดๆ เมื่อซาโตรุกลับมายังสถานที่พักผ่อนฮายุก้าอิกกี้และคนอื่นๆก็ไม่กลับมาแต่เขาไม่ได้กังวลใจในหัวใจท้ายที่สุดเขาก็ยังให้ความสนใจเล็กน้อยกับสถานการณ์ของพวกเขา การแบ่งงานของทั้งสี่นั้นชัดเจนซูลูดี้ลากโจนินและอิกกี้ฮายุก้าแก้ปัญหาอีกสามคนที่เหลือและในที่สุดทั้งสี่ก็ทำงานร่วมกันเพื่อแก้ไขโจนินของอีกคน แม้ว่ากระบวนการจะค่อนข้างยากแต่อย่างน้อยผลลัพธ์ก็ออกมาดีทั้งสี่คนได้รับบาดเจ็บแต่โชคดีที่พวกเขาทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยซึ่งไม่ได้ทำให้การเดินทางล่าช้า อันที่จริงไม่มีปัญหาที่จะรู้ว่าเขาสามารถแก้ปัญหาทั้งสามทีมได้ด้วยตัวเองแต่นี่เป็นสงครามและฮายุก้าอิกกี้และคนอื่นๆไม่ใช่ผู้ที่ต้องการการปกป้อง พวกเขายังเป็นชนชั้นสูงของครอบครัวและการต่อสู้ครั้งนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดสำหรับพวกเขาเช่นกัน ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของคุณยังต้องได้รับการปรับปรุง ซาโตรุพูดกับพวกเขาหลังจากสังเกตเห็นว่าทั้งสี่กลับมาแล้ว เธอคิดว่าความแข็งแกร่งของทุกคนเหมือนคุณหรือเปล่า ฮิวงาอิกิพูดกลอกตาไปมาตรงมาตรงหรือไม่รู้ว่าเขากลิ้งไปมาหรือไม่เพราะเขากลอกตาตลอดเวลา ฮ่าฮ่าแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้แม้แต่โฮคังเงรุ่นแรกก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันอย่างแน่นอน อัญญประกาศคู่ แข็งแกร่งมากมีความสามารถมากแอและอ่อนไหวมากในอนาคตแต่โฮคังเงรุ่นแรกเป็นที่รู้จักในนามเทพเจ้าแห่งโลกนินจาพวกเขาไม่คิดว่าซาโตรุมีศักยภาพที่จะเหนือกว่าโฮเกะตัวแรก เดี๋ยวก็รู้ อูไม่ได้อธิบายอะไรให้ฟังแค่เอามือซุกหลังศีรษะพิงกำแพงแล้วยิ้ม แก้ไขเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงและออกไปในหนึ่งชั่วโมงคุณต้องปรับสภาพของคุณให้ดีที่สุดภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เพราะสิ่งต่อไปที่คุณอาจเผชิญคือการต่อสู้ที่ดุเดือด เข้าใจแล้ว ทั้งสี่คนพูดอย่างจริงจังพยักหน้า ต่อไปพวกเขาจะระเบิดสะพานเชื่อมระหว่างดินแดนแห่งดวงจันทร์กับแดนสายฟ้าผู้คนของยุนเรนย่อมรู้ดีว่าสถานที่นั้นสำคัญที่สุดดังนั้นพวกเขาจะส่งทหารที่แข็งแกร่งไปปกป้องมันอย่างแน่นอนไม่ใช่เรื่องง่ายและง่ายที่จะทำให้เสร็จภารกิจหรืองานนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไป และโอโรจิมารุในดินแดนแห่งซุปก็ได้รับข่าวว่าพวกเขาตระหนักถึงการกระทำของพวกเขาในดินแดนแห่งดวงจันทร์ อย่างที่คาดไว้เขาเป็นลูกของซาคุโมะจริงๆเขาทะลวงแนวป้องกันของยุนเฮรินได้ในเวลาเพียงวันเดียวและลอบเข้าทางด้านหลังของพวกเขาได้สำเร็จ โจนินพูดด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อยถ้าซาโตรุและภารกิจของพวกเขาเสร็จสิ้นมันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อขวัญกำลังใจของยุนเฮรินและขวัญกำลังใจของโคโนฮะก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกัน ในกรณีนี้เราอาจจะยุติสงครามก่อนเวลาได้ เมื่อคิดได้เช่นนี้ทุกคนก็แอบดีใจเล็กๆน้อยๆในใจไม่มีใครอยากให้สงครามยืดเยื้อยาวนานขึ้นพวกเขาทั้งหมดมีครอบครัวในหมู่บ้านของตัวเองทุกภารกิจคือชีวิตและความตายที่อาจเกิดขึ้นไม่ต้องพูดถึงสงคราม โอโรจิมารุไม่ได้พูดกับพวกเขาแต่มองไปที่ชาทูต่อหน้าเขาด้วยท่าทางจริงจัง ถ้าพวกเขาไปได้ด้วยดีพวกเขาก็ควรจะสามารถตัดสะพานที่เชื่อมระหว่างดินแดนแห่งดวงจันทร์กับดินแดนแห่งสายฟ้าในคืนนี้ได้ นารายายุนซึ่งอยู่เคียงข้างวิเคราะห์ว่าเขาเป็นที่ปรึกษาทางทหารของสนามรบแห่งนี้ ถ้ามันระเบิดที่นั่นยุนเรนจะไม่มีเวลาคุยกับเราในตอนนี้จากข้อมูลที่เราได้รับกองกำลังหลักของยุนเรนทั้งหมดรวมตัวกันในดินแดนแห่งแผ่นดินและแม้แต่สามชั่วอายุคนไรคาร์ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งดินแดนแห่งแผ่นดินสนามรบ ดังนั้นเมื่อซาโตรุและคนอื่นๆระเบิดถนนเสบียงในท้องถิ่นเราก็สามารถระดมและโจมตีทั่วไปได้ ใช่แต่มันจะไม่ง่ายๆอย่างนั้นยังไงก็ตามยังมีเสามนุษย์แปดหางอยู่เรารู้ว่าเราอยู่ที่ไหนสักแห่งในสนามรบนี้ดังนั้นเราต้องวางแผนให้ดีหลังจากที่พวกเขาล้มเหลวโอโรจิมา รุริตาและดูเหมือนจะคิดอย่างจริงจังเกี่ยวกับบางอย่าง อืมแปดหางเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราหากเราควบคุมแปดหางไม่ได้เราก็อาจแพ้ในศึกครั้งนี้ นารายายุนตรงหน้าโอโรจิมารุพูดแล้วแม้ว่าโอโรจิมารุจะแข็งแกร่งมากก็ตามนาราไม่คิดว่าโอโรจิมารุจะเป็นคู่ต่อสู้ของยาไตเหรินจูลี่ โอโรจิมารุก็ไม่โกรธเช่นกันจากความจริงที่ว่างูหมื่นตัวถูกหนวดทั้งแปดหางถูกกำจัดจะเห็นได้ว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่มากระหว่างงูหมื่นตัวกับแปดหางแม้ว่าโอโรจิมารุจะมีช่องว่างขนาดใหญ่มากพลังจิตแอร์และงูเหลือมยักษ์อีกสองสามตัวไม่มีอะไรถูกใช้ หยกสัตว์ร้ายแปดหางก็เพียงพอที่จะล้างทุกสิ่ง ยิ่งไปกว่านั้นว่ากันว่าริกิแห่งเฮยาโอเป็นการผสมผสานกับไอซึ่งเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของไรคาเงะซึ่งหมายความว่าผู้ชิงตำแหน่งไรคาเงะรุ่นที่สี่อาจอยู่ในสนามรบนี้ด้วย ดังนั้นเราควรขอคลื่นแรงสนับสนุนจากหมู่บ้านถ้าทั้งสองคนโจมตีพร้อมกันผลที่ตามมาก็จะเกินจินตนาการสนับสนุนใครจะช่วยเราได้ แดนโซหรือโฮคาเงะคนที่สาม ถ้าแนวหน้าแตกดันโซและโฮคาเงะซามะในหมู่บ้านจะมีบทบาทสำคัญบัดซบคงจะดีถ้าท่านเที่ยวข่าวยังอยู่ที่นั่นเย่หยุนกัดฟันพูดในฐานะบุคคลที่มี ไอ คิว สูงมากเขาจะไม่เห็นได้อย่างไรว่านี่เป็นแผนการสมคบคิดของหมู่บ้านกับเที่ยวขาวแต่เขากลับไม่เห็นไม่ได้คาดหวังหรือไม่ทันทีที่เที่ยวขาวเสียชีวิตสงครามโลกครั้งที่สามนินจาก็เริ่มต้นขึ้นโอเคไม่ต้องพูดถึงคนตายฉันหวังว่าพวกเขาจะได้ข่าวดีมาบอก